สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าอาซีกกอกนะคะ อันนี้ก็เป็นชาวบ้านนะคะนั่นน่ะใต้ใต้ทูบนะตะเกียงนี่ค่ะ ตะเกียง
นั่นตะเกียง
นี่นี่ค่ะ
โอ้โห
<laughs> ขออนุญาตถ่ายเด้อค่ะ
ครับนี่บ่ตะเกียงนี่บ่
จ้า
บ่เคยมาบ่ฮู้จัก
จ้าอาจารย์นี่ราคาตะเกียงค่ะ มันจะมีไฟอยู่ค่ะค่ะ
วิธีไหนล่ะเนี่ย เปิดบ่
เปิดออกค่ะเปิดออกจ้าเปิดออกแล้วก็ <laughs> ค่ะ
โอ้ <laughs> โอ้บ่เคยจักเทื่อ
เห็นสะพานน่ะติ
จ้า
มีสะพาน
จ้า อันยูยูใส่ค่ะ อันตา
โอ้อยู่ใกล้ๆนี่ล่ะบ้านคำพูทองนี่
โอ้ มันคำโพธิ์ทอง จ้าสองตา อันฟันว่าจังใดคะตา
ฝันว่ามีงูใหญ่ไปหาเมื่อคืนนี่
โอ
เพิ่นสิให้โชคว่าเลยมา
้
ว่าห่วยเกี่ยวกับปูบ่มื้อนั้นได้ผ่านไปอยู่ก็มาเห็นก็พอดีก็เลยบ่ได้มาแวะผ่านไป
อ๋อ โอ
ก็เลย้โอ้มีแต่หม่องเดียวนี่คิดพ่องอนแดงจึงครึ่ง
โอ้บ่ตา
ห่วยโตใหญ่เลย
โศกโศกได้คันฝันเห็นงูก็โศก
ก็คิดว่าจังซั่นน่ะเจ้าสิมาขอโชคขอลาภนำปู่นั่นน่ะ
จ้า
ให้มันติดแน่ติ
ติดแล้วติดแล้ว
อุ้ยเฒ่าหา
อ่ะจ้า ให้ติดคู่ดอกเด้อค่ะ
เฒ่าอันนี้ก็ได้
โอ้ มหัศจรรย์เนาะฝันเห็น
ไปไปแต่คำชะโนดพุ่นแหล้วเคยไปคำชะโนด
อ๋อ จ้าอ่ะกระถาก็ตามป้ายนะเด้อค่ะตา
ครับ
นี่คือคาถา
ตั้งจ้าตั้งนะโมสามจบแล้วกะ ตามคาถาตามนั่นละค่ะ
จ้ามาเข้าห้องน้ำค่ะมาเที่ยวน้ำ
<laughs> เชิญค่ะ
จังหวะจังหวะมา
<laughs>
โอ้ยตาหูบ่เห็นหูมา
เมตไตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
อิมินา สกาเลนะ ไทยะไตยัง ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปะสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ จบแล้ว สอง
สอง
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ไสยะไสยะ
ไสยะไสยะ
ปาริจิตนาคราช มหาราชัง ปฏิทิเม นะมะนาโค อริยะเมตไตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ
อธิษฐานเอาเด้อ
ค่ะ
อยากได้หยัง
ขอเอาฝันดีปานนั่น
ขอเอา
ฝันดีปานนั่น
บอกซื้อพร้อมเด้ ซื้อว่าไหนบ้านอยู่ไสบ้านเลขที่เท่าไรบอกเพิ่นได้เพิ่นจังนำฮู้
ปู
ปู่นำบอกเด้อปู่เอ้ย บอกบ้านเลขที่เพิ่นพร้อมเด้ ว่างเลยค่ะว่างพานเลยค่ะ กะเลาะเลาะเบิ่งได้เด้อค่ะขึ้นไปทางเทิงน่ะก็ได้เด้อตา
บ้านเลขที่เพิ่นพร้อมเด้อ
จ้ะขึ้นไปทางเทิงไปลูบท้องลอดท้องเพิ่นได้ค่ะขึ้นไปเบิ่งได้ค่ะ ไปร้านค้าก่อนนะคะ เอฟ ซี นะคะ แอดมินน้อยนอนนะคะอยู่กับป้าดาก่อน ร้านค้านะ เอฟ ซี ก็มีพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่เพิ่นเนาะ ฝันนะคะ ถึงกับเพิ่นเล่าให้ฟังนะคะถึงอยาก ย่าถึงกับขนลุกเลย นะคะความมหัศจรรย์เนาะ แอนจ้าแอน แอนจ้าแอน
ว่าไงคะ
กินน้ำแข็งใสค่ะ
อ๋อ อะไรอ่ะ
ตื่นแล้วค่ะ ตื่นได้ค่ะว่าอยู่เขาไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด
อยู่นี่
มาอะไรมาโรงเรียนเหรอ
มาโรงเรียน
มาโรงเรียน
นอนมาโรงเรียน
แบ่งปันกันบ้าง
มาโรงเรียนไหน มาส่องหาวันไหนเนี่ย
มาส่องหาแล้วตามหาป้าดากับป้าดาก็บอกว่าไม่รู้
อ้าว
ถามว่าเห็นปูเห็นป้าไทยบ้านมันก็ไม่เห็น ไปไหน
ว่าถ่ายคลิปเสาร์อาทิตย์จะไม่ได้ลงคลิปเลยจะมานั่งตัดคลิปอยู่เนี่ย
โอ้ ป้าป้าเอ้ายายกองไม่ได้ลงมาอยู่น้ำเจ้าบ่ ยายกองไม่ได้ลงมาพี่บอกมื้อนี้นะ
ยายกองนะบ่
เออ
ยายกองไม่ลงมายายกองขัด
เดินมาไม่ได้
เดินไม่ได้ค่อยกระยาค่อยกระหมดไม่ให้กิน้
โอ
เมื่อวานนี้เอายาให้กิน
แกบอกว่าไปหายาสิเริ่มมาปัวคอยมอ มอต้มมอยาจ้าคอยกระเบิดปัญญา
ค่อยมอต้มมอยานะค่อย
กิน จ้า ถามแม่ป้าที่บ้านนั่นน่ะกินน่ะกินไหมน่ะ
ของฟรีบ่
พี่
กิน
อืมบอกบอกแม่
แอน
เพราะเมื่อวานนี้ยังไม่ได้กิน เอาเด้อเลยโอ้อันนี้มีจากจากตะเก้าตะกี้ด้วยนี่เนาะ
ตะก้าตะกี้ผู้เหลือไปพ่อนเอาวันละห้าสิบบาทแล้วจุ๊บแล้วก็ไปเอามาล่ะ
โอ้อันนี้นะบอก
เออเขาซ่อมขายอยู่บ้านอินแปง
โอ๊ต โอ้ บอ
เออจะเอาไฟฟ้าบอกเอาไม่เอาไฟฟ้าหรอกค่อยเอาแบบเหยียบ
โอ
คือเอาไปไล่ไป้นาก็ได้
อ๋อ
สองพันสองนี่น่ะ
อันนี้นะบอ
เออ
โอ้
ผ่อนตั้งนานแล้วค่อยอยากได้มาเย็บ
แจ๋วเลยใช่ไหมแจ๋วเลยใช่ไหม
แจ๋ว
โอ้
ซิงเกอร์นี่น่ะแต่สมัย
ซิงเกอร์โอ้สมัยแต่เก่า
เออซิงโกเรือ
ของดีที่สุด
เข้าไปซื้อแถวบ้านคนน่ะมาซ่อมขายแกอยู่อินแปง
โอ้บ่
ตู้หนอม
บ่
อืม ค่อยก็อยากได้ค่อยก็หา
เออ เปิดร้านใหม่หยิบผ้าหยิบอะไรได้หมด
เออตัดกางเกงเย็บเสื้อเย็บผ้า
อ่าใจซิป
ใส่ซิปตัดขากางเกงยีนปะเปะได้หมด
ได้หมด โอ
ก็พอได้
้ อ่าตัวนี้ก็
อ่ายี่สิบสามสิบเนาะถ้ามีคนทำอืม
พอมี อ่ารวมกันเนาะ อืมรวมกันอ่ะ
พอได้ซื้อกับข้าว
แมน
มันก็เราก็รู้อยู่
ไป ไปเอาไปเอามามาเอาน้ำแข็งใสกันเถอะ เอาใครจะกินน้ำแข็งใสมามา มาเด็กๆมา มาเด็กๆมา หลังจากเหลืองจากงานวันเด็กเด็กใหญ่ก็กิน ของป้าดาด้วย
อืมตกใจหมดเลย
<laughs>
กำลังจะหลับ
กำลังจะหลับว่าจะตื่น อ่าก็วันนี้นะคะก็มานะคะกินน้ำแข็งสายบ้าน แอดแอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ